ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมนายพัฒนะ อันนี้อยู่กับ ไอ ดี ที่ห้าของผมนะครับ ที่เล่นในเดือนนี้นะ ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่อนาคตไกลนะครับ สุ่มได้เจ้าบาวนักรบช้างนะครับ แล้วก็มีกบปั้นพอนะ เป็นเก้าดาวแม็กนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ดีมากนะครับผมในความคิดผมนะก็ในวันนี้เราจะมาทำรายการก็อย่างแรกนะครับ มารับนี่ครับถุงตั๋วกาชานะครับ เพิ่งเคยได้นะครับ หัวหน้ากิลด์เขาน่าจะกดมานะ ก็กดรับเลยแล้วกันครับ มันจะเป็นการสุ่มนะครับ ตั้งแต่สิบถึงสิบ สิบสามตัวหรือเปล่า ผมได้สิบตัวนะครับ โอเค ต่อไปก็นี่ครับ มา มาสุ่มกระดานหมุนนะครับ ซึ่งน่าจะมาร้อยสี่ครั้งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ ผมจะให้ดูที่บอกว่า ไอ ดี อนาคตไกลนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ครับสุ่มได้เจ้าบาว บาวช้างเนี่ย ตั้งแต่แบบใช้ตั๋วไม่เยอะครับ ตอนนี้ผมเลยมีตั๋วดองไว้สองร้อยกว่านะ แล้วก็มีตั๋วนี้อีกสามร้อยนะครับ เอาประมาณนี้ เดี๋ยวก็เลยผมไปดูทีมก่อน ว่าแสงมืดผมขาดตัวไหนนะ ผมก็จะเปิดตู้นั้นนะ แสงมืด นี่ครับ โอเค แสงตัวแท้งไม่มีนะครับ มืดก็ไม่มีเหมือนกันตัวปวน อาจจะ อาจจะเปิดไอ้นั่นมา มาไว้นะครับ ไอ้ อ่า เจ้ากันบินนะครับ ตัวนี้นี่ครับ อันนี้ที่ผมที่ใช้อยู่นะครับ มีเจ้าบาวช้างนะครับ แล้วก็มีมาซิลนะ คือเป็นทีมแร่น้อยนะครับ เพราะว่าผมเวลน้อยนะ ตอนนี้ตัวกันบินก็ยังไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูกันบินก่อน น่าจะปั้นหมากรุกมาใช้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า skill มันดีนะ นี่ครับ หมากรุกมี มีตัวเดียว หมากรุกมันเป็นสายอะไร สายว่องไวครับ เปิดตู้ว่องไวดีกว่า โอเค ไป เรามาทำสิ่งที่จะทำกันเลยนะครับ สำหรับ ไอ ดี ห้า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันไม่เหมือน ไอ ดี หนึ่ง นะ กดสุ่มเลย ไอ ดี หนึ่ง นี่ทำหลายอย่างครับ โอเค ตัวแรกเป็นเลี้ยวหนานะครับ หวังว่าจะได้ไอ้เจ้าแซลลี่ครบนะครับ เอ้ย โห ดวงดีจัดเลยครับ อันที่สองครับ ได้เลี้ยวหนาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นออต้านะ โอเค ได้เพชร ก็มันจะมีเสียงฝนบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ แต่แบบฝนตกครับตอนนี้ <laughs> เจ้าบาไอ้เจ้าแซลลี่ อาจจะได้มาทำ พี ร้อยนะครับ เอ้ย แซลลี่ออต้า มามา ก็เออเยอะนะเออมันยัง ออกแต่ของดีๆนะ หวังว่าจะได้ตัวกาชาสักสิบตัวนะครับ เซรี่อีกแล้ว ก็จะยาวหน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่ามีให้สุ่มเป็นร้อยอันตั้งแต่ ตั้งแต่มันเปิดให้สุ่มนะครับผมก็ ผมก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะก็เก็บมาแต่ละวันบางวันก็เล่นครบบ้างไม่ครบบ้างครับ เซรี่ มันน่าจะมีให้เปิดแบบทีเดียวแบบว่าเป็นร้อยร้อยสปินนะน่าจะแบบว่า โอเคนะ <laughs> แบบสปินทีเดียวนะขนนก ก็ตั๋วตั๋ว เฮ้ยเริ่มเริ่มแย่แล้วครับ ขอตัวครับขอตัวครับ เซลลี่โอ้เซลลี่ธรรมดาครับ ไม่เป็นไรครับ ผมต้องสุ่มแบบนี้อีก อีกสี่ ไอ ดี นะครับ เรียวนาด เรียวนาดอีกแล้ว หรือว่าจะปั้นเก้าดาวอีกสักตัวนะ <laughs> พูดไปงั้นแหละ เพชร ก็เจ้าเจ้าตัวเบาไอ้นั่นนะครับ เฮ้ยสิบตัว เยี่ยม อ่ะขออนุญาตแคปไว้หน่อยแล้วกันนะครับ หมุนเป็นร้อยสปิน ไอไอดีหนึ่งยังไม่เคยออกนะครับสิบตัวนะ โอเคเซลลี่ ก็ ฝนตกครับ ไม่อยากจะตื่นนะครับแต่ว่าผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก็ ตื่นในทันทีนะ อือฮึ ก็ไอดีนี้ครับเกียร์ก็ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ต้องหา อ่าโคลาโบน่านะครับเห็นว่าเป็นด็อกเตอร์สโตนนะครับใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิมันมันชื่ออนิเมะอะไร <laughs> แต่ว่าตัวเอกมันชื่อเซนคูนะผมเคยดูอยู่ภาคแรกนะสนุกมากนะ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าเกียร์มันจะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะได้เอามาใส่ให้กับเจ้าบ่าวช้างนะเพราะว่า ไม่มีรถแร่นะครับแล้วแร่มันเยอะมาก แร่พันสองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปกตินะครับ เป็นอ่า เป็น ไอ ดี หนึ่งผมก็คงจะอัญเชิญได้สบายๆนะ เพราะว่า ไอ ดี หนึ่งผมผมปั้นในบาวมายากลใช่ไหมครับ แร่พันเก้านะ โคตรได้พันพันเก้าใช่ครับ แล้วก็มีลดแร่ตอนเล่นนะก็จะเหลือพันเจ็ดนะ คือโคตรเยอะนะครับ แล้วเวลาโดนแบบพวกคอมโบเพิ่มแร่นะครับ ก็ตายครับ ไม่ไหวนะ แร่ไปอยู่ประมาณสองพันกว่าอย่างเงี้ย เอ้ยกบออต้าอะไรนะตัวที่สองครับ ตอนนี้เริ่มๆนะครับ ผ่านมาประมาณยี่สิบกว่าครั้งแล้วนะครับ เอลนาดจัดมาดี ขอ ขอตัวครับ ขอตัว เป็นประมาณหกวินะครับ หมุนครั้งหนึ่ง แสดงว่าสิบครั้งก็นาทีหนึ่งนะครับ ร้อยครั้งก็สิบนาที นี่ผม auto click เลยครับ auto click มือ สลี ก็ดูเป็นระยะระยะนะครับ เลียวนาร์ด ดีนะครับ มีเลียวนาร์ดเก็บไว้นะ จะได้มา up level ถ้าเราจะตีบวกตัวไหนนะ ได้เพชร ขอกบ ultra ได้เพชรอีกแล้ว รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดเลยฮะ ได้ขนนก โอเคครับ เหลือสุ่ม เหลือสักหกสิบครั้งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มกาชากัน ไอ้ซัลลี่อัลต้าไม่ออกเลยไป กบแปดดาว ก็เพชร อืมอืมอืมขนนก แล้วก็กบอัลต้า เอ้ย ได้เซลลี่นะครับ เอ้ย สิบ อื้อหือ ได้ยี่สิบตัวครับ ไอดีนี้ บอกเลยว่าโคตรแจ่ม คุ้มครับ ไอดีอนาคตไกลนะ มีตั๋วแบบเกือบสามร้อยตั๋วไว้เปิดนะครับ คอลลาโบน่า ถือว่าแจ่มเลย นี่ผมเปิดไปสี่สิบห้า เหลือหกสิบก็จะเป็นร้อยห้านะครับ ก็เหลืออีกเจ็ดวัน เจ็ดห้าสามห้า ได้อยู่หรอก ก็เป็นร้อยสี่สิบ โอเค มาเปิดกาชาดีกว่า ผมจะเปิดว่องไวนะ เพราะว่าจะเอาไอ้ อ่า แซลลี่หมากรุกนะไปบวก แซลลี่ แซลลี่ อลิส คอน อลิสนี่ก็จำเป็นนะครับ สำหรับสายฟรี อลิส อลิส ผีจีน แอลิส เลียวนานะครับ เลียวนา เจมนี่ไง ได้หมากรุกมาตัวหนึ่งนะครับ หมากรุก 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 ไม่มีเลย วอเตอร์โบ๊ท โอ้โห เกลือจัดนะครับ อ่ะ ห้าสิบตัวสุดท้ายนะครับ สโนว์บอร์ด บัสเตด เข้าสาลาย เลียวนา บาว อลิส โคนี่ ไทเกอร์ ฟิชู เซลลี่ ก็ได้ตัวบินมาเยอะเหมือนกันนะ สำหรับ ไอ ดี ใหม่ก็แนะนำให้เปิดนี่ครับ ว่องไว แต่ว่านี่มันจะสิ้นเดือนแล้ว <laughs> ช่วยแนะนำใครก่อน โอเค ต่อไปผมต้องไปสุ่มกาชา ไม่ใช่นะครับ สุ่มวงล้ออะ สิบนาทีแล้ว ไปครับ ไปต่ออีก หกสิบ สปินนะครับ มนก โอกาสรับรางวัลตามจำนวนครั้งที่หมุน เลียวนาด เฮลลี่ เลียวนาด ต่อไปขอตัวกาชานะครับ ตัวกาชา ได้เพชร โอเค รอบต่อไปขอเพชรกับขนนก ดูซิว่ามันจะให้อะไร ขอเพชรกับขนนกนะครับ โอเค ได้เลียวนาด ขอเพชรกับขนนกกับด็อกเตอร์เลียวนาด เฮ้ย ได้เซลลี่อัลต้าว่ะ ขอเพชรกับขนนกกับด็อกเตอร์เลียวนาดนะครับ เฮ้ย เหลือส่วนนี้จะใช้ได้ ขอเหมือนเดิมครับ อ้าว เหมือนเดิมใช้ไม่ได้ครับ ขอขนนก ขอเพชร ขอด็อกเตอร์เลียวนาด โอเค ได้ตามคำขอ ขออะไรก็ได้อะ เออ จัดมาดิ เซลลี่ อืม โอเค คนนก ทีละยี่สิบ คนนกอีกแล้วเหรอ เริ่มเข้าสู่ช่วงเกลือแล้วครับ ช่วงแรกๆมันดวงดี โอเค ซาลี่ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ เสียงผมแปลกๆวะ <laughs> รู้สึกเริ่มจะเป็นหวัดแล้วตอนนี้ ซาลี่ คนนก อืม คนนก เกิดอะไรขึ้นกับขนนก อ้าว โอเค ไม่ใช่ขนนกก็เป็นเพชรนะครับ โอ้ย ซาลี่ออต้า โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง ทำเป็นเจ้าเก้าดาวนะครับ จะได้ตั๋ว รีเซ็ตศักยภาพนะ เย้ ผมอยากให้มีร้านขายไอ้นี่มากเลย ด็อกเตอร์โยนาเนี่ย ผมรู้เลยครับ ความลำบากของการอัพ อ่า Ranger เก้าดาวนะครับ ให้มันเต็ม max นะ เต็มโคตรยากเลยครับ ผมบอกตรง ผมต้องใช้ Ranger แบบแปดดาวครับ ที่สุ่มได้ในตอนที่แล้วนะครับ ที่สุ่มมาสองร้อยกว่าตัวนะ อัพจนจนเกือบหมดนะ ถึงจะขึ้นเป็นเก้าดาว max นะ ซาลี่ ซาลี่อีกแล้ว ต่อไปขอซาลี่ออต้าได้ป่ะ ไม่ได้นะ ได้เพชรแทน โอเค โอเค ได้เพชรอีกแล้ว เมื่อกี้มาให้ลุ้นนะครับ ไอ ตั๋วกาชาเนี่ย เลี้ยวนาด ตั๋วกาชา เพชร อีกอีกสามสิบครั้งนะครับ เลี้ยวนาด โอเค ขอ กาชาอีกอีกสักสิบตัว เลี้ยวนาดอีกแล้ว อืม เริ่มง่วงครับผม ซาลี่ เดียวนาดโอเคยังดีครับที่ไม่ใช่เพชร เพชรมันค่อนข้างที่จะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ เลียวนาดเอ้ยเซลลี่ จำชื่อผิดไปหมดแล้วนะตอนนี้ เซลลี่เอ้ยไม่ใช่คนนก นึกถึงตอนในเจสสิก้าเลยครับเมื่อประมาณปีที่แล้วนะ ตอนนั้นก็โหดนะครับไอดีหนึ่งผม ผมปั้นเป็นเก้าดาวแล้วครับเก้าดาวพีร้อยแล้วแต่ว่าเหลือแค่เลเวลนะครับทำให้มัน max ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองครับ เลียวนาร์ด โอเค ออกแปดดาวก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่า ไอ ดี นี้มัน มันยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ เฮ้ยอัลต้าปะ ไม่อัลต้าวะ อัลต้าออกตัวเดียวเองนะ ไอ้สิบตัว ไม่ใช่สิบตัวก็ไม่เป็นไรครับออกซัลลี่นะ คนนก เพชร เอ่มอะไรก็ได้อะ ซัลลี่โอเค แล้วก็ ซัลลี่ ซัลลี่อีกแล้ว ดีครับจะได้ไปทำเป็น พีร้อยนะ โอ้ซัลลี่อัลต้าเออไม่ใช่ซัลลี่ธรรมดาสามรอบติดแล้วนะเพื่อน เออเพชร เพชรอีกแล้วเหรอ เอ่อขนนก เอาเพชร เพชรสองพันนี่มันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เลยนะสำหรับผม ซัลลี่ เพชร เอ่อ เนียวนาด เฮ้ย พูดอะไรได้ดั่งใจเลยเหรอ ถ้างั้นก็ ตั๋วกาชา สักสิบตั๋ว เลียวนาร์ด เลียวนาร์ดอัลต้าหน่อย อัลต้า อัลต้า โอเคครับ ได้สลี อะไรก็ได้ครับ แต่เจ็ดรอบ เพชร เลียวนาร์ด เอ้ย เซลลี่ เซลลี่ โอเค ของเกลือนะครับ อยากให้เป็นแบบว่ากล่องสุ่มวัตถุดิบสี่ดาวห้าดาว เฮ้ย ขออีกสักรอบไม่ได้หรือเพื่อนตัวกาชาเนี่ย ตัวกาชาหน่อย เฮ้ย รอบสุดท้ายครับ ตัวกาชาหน่อย นี่ครับ เป็นเซลลี่นะ เรียบร้อย มารับของกันนะครับ เพชร สามพัน เซลลี่ เอ่อ ตัวเพิ่มศักยภาพนะครับ เซลลี่ แล้วก็ศักยภาพ โอเค ดูที่ทีมครับ ดูสักหน่อยหนึ่งนะ คือได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เซลลี่เนี่ย เดี๋ยวเอาร่างอัลต้ามาบวกก่อนแล้วกัน เอ่อ โฟกัสไปที่อัลต้านะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด แปดตัว หก เจ็ด แปด บวกแปด แสดงว่าเหลืออีกสิบสองตัวนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เท่าที่ดูมาคร่าวๆรางวัลที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ อ่า เจ้าตัวกาชานะครับ ได้มา ยี่สิบ ตัวนะ แล้วก็ได้ กบนะครับ อัลต้ามาตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย